สำหรับการเกษียณอายุราชการของพี่ทองแดงที่จะมาถึงในวันที่ 30 กันยายนนี้ครับ รู้สึกเสียดายแต่ไม่เสียใจนะครับ เสียดายก็คือเสียดายที่ในการทำงานตลอดระยะเวลา 3 ปีที่เราทำงานร่วมกัน เรามีความรู้สึกว่าเรามีบุคลากรที่มีกำลังความสามารถนะครับในการพัฒนางาน เสียดายไม่อยากให้พี่เกษียณอายุราชการนะครับ แต่ไม่เสียใจก็คือพี่มาทำงานที่โรงเรียนบ้านมะอึพี่ทำงานทุกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับ ตรงส่วนนี้ต้องขอบคุณพี่มาก ๆ ที่ช่วยมีส่วนช่วยในการพัฒนาลูกๆ โรงเรียนบ้านมะอึของพวกเราให้มีการพัฒนาคุณภาพได้อย่างสมบูรณ์ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ
เนื่องในโอกาสคุณครูทองแดงนะครับ ที่จะเกษียณอายุราชการครับในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ ก็ถือว่าท่านได้วางพายได้สิ้นสุดหน้าที่ราชการของข้าราชการครูเป็นที่เรียบร้อย และท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเต็มความภาคภูมินะครับ แล้วก็เต็มความสามารถ และในช่วงสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ราชการนี้ ก็ขอให้ครูทองแดงนะครับ และครอบครัวได้มีพลังนะครับ พลังกาย พลังใจ พลังชีวิต ในการดำเนินตามวิถีของข้าราชการนะครับ ก็ขอให้คุณครูทองแดงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่เป็นพี่ชายของเรานะครับ ได้เกษียณอายุราชการอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สุขกายสุขใจครับก็ขอให้ท่านและก็ครอบครัวสุขสมหวังทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอย ลาว จีน เกาหลี ทุกเวลานะครับ ให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกันกนิษฐ์ภูรับ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านมะอึค่ะตั้งแต่ปีพศ 2538 นะคะ ที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณครูทองแดง ทั้งชีวิตการรับราชการครู และชีวิตการครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ 28 ปีที่อยู่ร่วมกันนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นชีวิตการรับราชการที่เคยทำร่วมกันก็จะหมดหน้าที่ลงนะคะ แต่ชีวิตครอบครัวก็ต้องเดินต่อไปนะคะ ต่อไปการใช้ชีวิตหลัง เกษียณอายุราชการของคุณครูทองแดงนะคะ ก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างออกไปนะคะ การรับราชการก็ อีกแบบหนึ่งการใช้ชีวิตของสามัญชนที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านและที่ต่อไปก็จะแตกต่างออกไปนะคะ ก็ขอฝากนะคะว่าการใช้ชีวิตของสามัญชนที่อยู่ในชุมชนต่อไปนะคะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตดำเนินต่อไปนะคะ ถ้าบุญวาสนามีนะคะ ลูกก็โตทั้งสองคนนะคะ ลูกสาวก็โตทั้งสองคนแล้วถ้าบุญวาสนามีก็จะมีลูกเขย นะคะ บทบาทหน้าที่ก็จะเปลี่ยนไปก็จะเป็นพ่อ เป็นพ่อตาแล้วนะคะ บทบาทในหน้าที่ในชุมชนก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็ขอให้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะคะ คุณครูทองแดงนะคะ อาจารย์ทองแดงเป็นคนที่มีบุคลิกภาพ มีสุขภาพ ที่คนนับหน้าถือตาในหมู่บ้านในชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ ไปไหนคนก็นับถือยกย่องสรรเสริญนะคะ ก็ขอฝาก ให้ดำเนินต่อไปนะคะ แล้วก็ขอสิ่งที่จะเป็นจุดแก้ไข นะคะ ในชีวิตที่อยู่ร่วมกันมา สิ่งที่เป็นข้อแก้ไขก็คือความใจร้อน โมโหง่ายนะคะ เวลาพูดกับคนอื่นนะคะ อาจารย์ทองแดงนี่จะเป็นคนพูดดี พูดไพเราะพูดน่าฟังดีมากนะคะ แต่ก็ขอฝากอย่างหนึ่งว่าการพูดกับภรรยานะคะ ก็พูด ให้ มีน้ำเสียงที่น่าฟังนะคะ บ่ให้บ่ดาต่อไปก็ขอฝากเท่านี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอฝากว่าให้สุขภาพแข็งแรงและดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปนะคะ ให้อยู่ด้วยกันนานเท่านานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดี ทุกท่านนะคะ คือในวันนี้จะได้มาแสดงความรู้สึกกับคุณครูทองแดงภูรับ แต่ส่วนมากเราจะไม่เรียกคุณครูนะคะ เราจะเรียกว่าพ่อทองแดง ซึ่ง มาอยู่ด้วยกันกับพวกเราก็ มีความอบอุ่น มีความรักความเมตตาให้เพื่อนร่วมงาน นะพ่อจะเป็นคนที่พูดน้อย แต่ก็ต่อยมากนะแยบดี พูดขึ้นมาทีไรจะได้หัวเราะทุกที ก็ใน วันที่ครบเกษียณอายุราชการหรือตลอดไปก็ขอให้ พ่อทองแดงนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรานะคะครอบครัวมะอึเราก็ยังรัก นะคะและก็เคารพ ถ้าว่างๆก็มากินข้าวเที่ยงด้วยกันที่ใต้ถุนอาคารเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อทองแดง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ จะได้เกษียณอายุราชการอย่างสง่างาม หลังจากที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อันเป็นที่รักมาหลายสิบปี ต่อจากนี้คุณพ่อก็คงจะได้พักผ่อน ก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรง นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคุณครูทองแดงภูรับนะคะ ก็เป็นพี่ร่วมงานที่เป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ความมีน้ำใจต่อน้องๆ แล้วก็เพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนนะคะ เนื่องในโอกาสวาระที่พี่ทองแดงจะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ น้องก็ขอให้พี่ เกษียณไปแล้วมีความสุขในชีวิตบั้นปลายในการอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ถูกทุกงวดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคณะครูโรงเรียนบ้านมะอึทุกท่านนะคะ วันนี้จะได้กล่าวความรู้สึกนะคะ ให้คุณพ่อทองแดงนะคะ ซึ่งคุณพ่อทองแดงนี้นะคะ เราได้กินข้าวด้วยกันนะคะ ได้เสวนาทุกเช้า ช่วงกลางวันก็ได้เสวนาร่วมกันนะคะ พ่อทองแดงเป็นบุคคลที่น่ารักนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำชี้แนะในเรื่องต่างๆนะคะ ในโอกาสนี้ก็ยินดีกับพี่นะคะ ที่จะได้วางพาย จะได้พักผ่อนนะคะ จะได้ไปไหนตามที่ต้องการนะคะ หรือถ้าว่างๆก็ให้พ่อทองแดงกับแวะเวียนเข้ามาที่โรงเรียนบ้านมะอึนะคะ ให้เข้ามาหาน้องๆนะคะ ยังคิดถึงพ่อทองแดงเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมากล่าวความรู้สึกต่อคุณพี่ทองแดงภูรับนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายที่แสนดีคนของน้องมาโดยตลอดนะคะ ดูแลกันมาตั้งแต่สมัยบรรจุเป็นคุณครูใหม่ๆนะคะ จนกระทั่งแต่งงานนะคะ พี่ดูแลตลอดนะคะเที่ยวรับเที่ยวส่ง ถึงแม้ว่าโรงเรียนของตัวเองเนี่ยจะถึงก่อน แต่ก็ไปส่งน้องๆทุกคนนะคะ จนกระทั่งได้มีโอกาสย้ายมาอยู่โรงเรียนเดียวกัน ก็ถือเป็นโชค เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งในชีวิตเลย ไม่เคยนึกฝันว่าจะได้กลับมาอยู่โรงเรียนเดียวกันอีกครั้งนะคะ เนื่องในวาระที่พี่จะเกษียณอายุราชการ น้องคนนี้ก็ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกความในใจ ที่มีต่อคุณครูทองแดง ตั้งแต่คุณครูมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็ช่วยเหลือดูแลลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็คุณพ่อมี เคล็ดลับความเฮง ความโชคดี ก็อย่าลืมบอกลูกด้วยนะคะ ขอให้พ่อโชคดีตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณของคุณพ่อทองแดงนะคะ หนูตุ๊กตาค่ะ ก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าลืมพวกหนูนะคะ ขอบคุณมากๆที่คอยดูแลเอาใจใส่พวกหนูเสมอมาค่ะ อย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณของพ่อทองแดงนี้ หนูก็ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณ และอย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนของเราและกลับมาเยี่ยมเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของคุณพ่อทองแดงนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในวัยเกษียณของคุณพ่อทองแดงนะครับ ขอให้คุณพ่อทองแดงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขมากๆนะครับ น้ำปั่นอร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณของพ่อทองแดง หนูขอให้พ่อทองแดงมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณของคุณพ่อทองแดง หนูขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองถูกหวยทุกงวดนะคะ
สวัสดีครับ เนื่องในวันเกษียณของคุณพ่อทองแดงนะครับ ขอให้คุณพ่อนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ มีความสุขมากๆในวัยเกษียณครับผมขอบคุณครับ
ขอให้คุณครูทองแดงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้คุณครูทองแดงกลับมาเยี่ยมพวกเราอีกครั้งนะครับขอบคุณครับรักนะครับรักมากๆครับ